สวัสดีครับ พบกับอิงจาก AutoLiftTech นะฮะวันนี้เราก็มาอยู่กับลูกค้านะครับ ผู้ใช้จริงนะครับ เลือกมาติดตั้งฝาท้ายไฟฟ้าที่ AutoLiftTech นะครับเดี๋ยวอิงขอถามลูกค้าหน่อยนะครับว่าอ่าเห็นฝาท้ายไฟฟ้าของเราแล้วรู้สึกไงบ้างครับ
ก็รู้สึกประทับใจอะครับ ชอบ ก็เลยต้องมาติดที่นี่
ชอบ รู้สึกปิดนุ่มไหมครับ
นิ่ม
นิ่มใช่ไหมฮะ
นุ่มมาก
โอเค เหมาะสมกับที่คาดหวังไว้ใช่ไหมครับ
ครับผม
และทีนี้พี่เห็น AutoLiftTech จากช่องทางไหนครับ
ผมเปิดเข้าไปใน Youtube ครับ แล้วก็ดูก็สนใจมาก
ได้ครับ แล้วก็ทำไมถึงเลือกมาติดตั้งที่ AutoLiftTech ครับ
ก็ดูเป็นร้านที่ได้มาตรฐานดีอะครับ
ได้ครับ โอเคครับพี่ขอบคุณมากครับ
ทำให้เรามั่นใจหน่อย
ได้ครับ ขอบคุณมากครับผม โอเคครับ เดี๋ยวอิงจะให้พี่ลองเล่นระบบฝาท้ายไฟฟ้านะครับ อ่าเดี๋ยวพี่ อันนี้เป็นลูกค้าผู้ใช้จริงนะฮะ เดี๋ยวให้ลองเล่นเลย อันดับแรกนะครับ เราก็สามารถเปิดปิดได้ด้วยรีโมทนะครับ ก็คืออ่ากดปุ่ม unlock แช่ไว้นะครับ เนี่ยฝาท้ายก็จะเปิดขึ้นมาแบบนี้นะครับ smooth และนุ่มนวลมากนะครับ แล้วก็ฝั่งปิดด้วยรีโมทครับพี่ และอีกหนึ่งระบบนะครับพี่ที่พี่ลองเล่นดูยังครับเซ็นเซอร์เท้า เดี๋ยวให้ลูกค้าลองเล่นเซ็นเซอร์เท้าให้ให้ดูนะครับผม นี่นะฮะเซ็นเซอร์เท้าเราก็จะติดไว้ตรงมุมด้านซ้ายนะครับ แบบนี้เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่นะครับ นี่นะครับก็เป็นระบบเซ็นเซอร์เท้า สามารถอ่าสั่งได้ทั้งปิดและเปิดนะครับอ่ะเดี๋ยวลองเตะปิดด้วยครับพี่ นี่นะครับ อันนี้เป็นรถใหม่ป้ายแดงเพิ่งออกศูนย์มาวันแรกเลยใช่ไหมฮะ
ออกมาได้สามวัน
นี่ปิดนุ่มมากนะครับ เราการันตีความนุ่มนะครับ และยังสามารถเปิดได้ที่ตัวเดิมของรถนะ แบบนี้ แล้วก็ตรงนี้นะครับ สวิตช์เบ้าเดิมไม่เจาะนะครับ แล้วก็มีระบบกันหนีบนะครับ เราจะ test ให้ดู กับระบบกันหนีบนะครับ นี่ก็ไม่หนีบนะฮะ แล้วก็อีกหนึ่งปุ่มนะครับ ซึ่งจะอยู่ตรงอ่าอยู่ข้างคนขับนะครับ สามารถเป็นสวิตช์ปิดเปิดได้นะครับ นี่นี่นะครับ นี่นะเป็นปุ่มสวิตช์ตรงรุ่นเลย นี่นะครับ ก็กดเปิด โอเค โอเค ก็ขอขอบคุณพี่มากนะครับ ที่ให้ความไว้วางใจ AutoLiftTech นะครับ
ครับ
โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ